วันนี้เป็นวันรดน้ำดำหัวนะครับ โอเค คุณแม่นะครับ อ่า
เอ อให้อยู่ดีมีแห้ง มีความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุขนะลูกนะ
อ่า
สาธุ
โอเค
ตบหัวเออ
โอเค
อืม
นี่ โอเค มา
พี่น้อยเด็ให้พี่น้อยพี่ถ่าย
พี่น้อยมา อยู่ไหนพี่น้อย
พี่ถ่ายพี่น้อยก่อนด้วย
ทาแป้งอยู่เร็วโหคุณแม่ วันนี้รดน้ำดำหัวคุณแม่ โอเค
อ่ะถ่ายให้แม่ก่อน
ไปเลย วันนี้รดน้ำดำหัวคุณแม่นะ เออ
อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ความสุข ความแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงจ้ะแม่
มานี่มานี่
แข็งแรงแข็งแรงนะ นอนเยอะๆ
อืม นอนเยอะ
อย่าเดินไปเยอะแยะ
ๆช็อตเดียวโอเค อืม พี่เตยมาถือดิ นี่มาถือกล้องให้ผมสิ นี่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 มา ถือไว้เลย ต่อไปเป็นคิวผม โอเค นี่เลย อ่า คุณแม่นะ อืม
แก่กว่าแม่แล้ววะที
<laughs> โอเคขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะ มีความสุขมากๆอยู่กับลูกนานๆอื
ขอให้พวกเธอมีความสุขมากๆนะ ให้มีความสุขความเจริญนะลูกนะ
มโอเค
ขยันทำมาหากิน
นะ มา
ให้ร่ำให้รวย
อนุ้ย มาแล้ว
อ่ะ อันนี้ลูกสาวใหญ่เขาฝากมา
ลูกสาวใหญ่เขาฝากมา
ห้าพันให้คุณแม
ห้าพันให้คุณแม่
ครับ
ลูกสาวใหญ่เขาฝากมาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพันให้คุณพ่อ
เออ สามสี่ห้าเอ้า ให้คุณพ่อ นี่คุณพ่อ
ไอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะของเธอ
เออ ห้าขอบคุณส
ไอ้
หนึ่งสอง
าธุ
ไอ้หนุ่ย
สามสี่ห้าอ่ะหนุ
ให้
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่
ยพี่มดฝากมาค่ะ
อ่า
มด
อันนี้ของพี่โตย
โอเคฝากไว้ตรงนั้นก่อน
ไปอีหนุ่ยอีหนุ่ยไปเธอไปรดน้ำแม่เร็ว
ให้แม่ใช่ไหม
เร็ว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 โอ้โห รับ
เขาบอกว่าให้แม่เมื่อเช้าอะ
เร็วหนุ่ย
ให้แม่
โอเคหนุ่ยไปรับไปนั่นเธอไป
เธอเขาทำไอ้นี้ล้างล้างเท้าเขาเธอไม่ล้างเหรอ
ไม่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 ไปเลยไปนั่นไปเสียเวลา โอเค โอเค
ล้างไข่ล้างเท้าหน่อย
เอาไม่เก็บก่อน
นะ
ห่วงเงินห่วงเงิน
เก็บก่อนขอให้เธอมีความสุขมากๆนะ ให้โชคดีงวดใหม่
อ่านี่ลูกสาวลูกสาวหล่าแท้ๆคนแท้จริงเนี่ย
ให้มีความสุขความเจริญอ่ารวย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 
เออ
อันนี้ของพี่สุ
สาธุ
ไม่
จ้ะ
สาธุ
รวยชาตินี้จะรวยชาติไหนวะ
นี่ แล้วก็โต๊ะค่อยไปให้
เขาฝากให้พี่
โอเค
อ่า
โต๊ะก็ค่อยให้ตัว
โอเค
อ่าได้เลย
เออ